ได้หอยนางรมมาอีกแล้วครับ ได้ยำหอยนางรมกินกันครับล้างทำความสะอาดหอยก่อนนะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ เราจะมาเฮ็ดน้ำยำนะครับ ผมก็สิใส่เป็นพริกแดงและก็ตามด้วยกระเทียมครับ น้ำปลาครับ น้ำมะนาวครับ ชูรส น้ำตาลทรายยำครับ เติมพริกเผาครับ แล้วก็เติมน้ำยำครับ ที่เราเตรียมไว้ครับ ตามด้วยตะไคร้ซอยครับ เอาให้เข้ากันครับผม โรยหอมเจียวนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ก็โรยด้วยยอดกระถินครับ ใส่จานครับ ยำหอยนางรมเป็นเมนูกับข้าวกับข้าวอะไรกับแกล้มดีครับ แล้วเราก็สิมาโรย หอมเจียวอีกนิดนึง เรียบร้อยแล้วครับ ยำหอยนางรมครับ หน้าตาก็สิแบบนี้ครับ